เอาละค่ะ รถผู้บริหารราคาเปิดตัวมาเป็นล้านเลย
เป็นล้านเลยอ่ะพี่
นั่นก็คือนี่เลย Honda Accord คันนี้เป็นตัว จี เก้า นะคะ รถปี สองพันสิบสอง แต่ยังมีคนถามหาอยู่เยอะมากๆ ใน TikTok ฟ้องคนถามหาเยอะมาก ใครอยากเป็นผู้บริหารใส่สูทผูกไทก็นี่เลยเอามาให้แล้วนะคะ จี แปด มาดูด้านข้างกัน เป็นสีดำแบบดำเงาสวยมากทุกคนคันนี้รถเพิ่งเข้าไม่มี แทบจะไม่มีรอยสะเก็ดหินเลย แต่ว่าตรงแม็กอาจจะมีไปแอบจุ๊บกับฟุตบาทมานิดหน่อยเดี๋ยวตรงนี้ฟองจัดการปรับสภาพให้นะคะ มาดูด้านข้างกันนี่ทุกคนเห็นไหมว่ามันเนียนมากๆเลย ที่จับประตูก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ คันนี้ไม่มีกล้องถอยให้นะคะ Accord มีเซ็นเซอร์ถอยให้ สี่ จุด สี่ จุดเลยทุกคนลองคอมเมนต์มาซิว่าระหว่างกล้องถอยกับเซ็นเซอร์ ทุกคนชอบแบบไหนมากกว่ากันไป เราไปดูด้านในกันดีกว่าว่าทำไมมันราคาแบบยังแพงอยู่